ผ่านไปตั้งหลายวันกลับไปกรุงเทพก็กลับมาดู โคก หนอง นาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้น้ำบาดาลก็ปล่อยเข้าไปเยอะแล้ว ขึ้นมาสูง ก็เยอะพอสมควรแต่ยังไม่ถึงบ่อใหญ่ เดินมาทางนี้มาดูทางนี้ นู่นริมต้นไม้นู้นก็ยังไม่ถึงบ่อใหญ่ต้องเดินไปดูเรื่อยๆ นู่นครับริมนู้นก็เป็นฟองน้ำ ฟองจากน้ำบาดาลนะมีฟอง อยู่ตรงหน้าเป็นฟอง เล็กๆอ่ะฟองฝอยๆอ่ะ ยังไม่เข้าบ่อใหญ่ยังแพร่มาแค่ คลองเล็กนี่ก็จะเข้าทะลุคลองอีกฝายแมวตรงนี้แล้วก็จะเป็น เข้าตรงฝายแมวนี่ก็ล้นออกไปนู้นก็จะเป็นฝายแมวที่สองเนี่ยยังไม่เต็มก็รออีกสักวันสองวันก็น่าจะเต็มแล้วก็จะล้นเข้ามาที่บ่อที่สองละ คิดว่าอีกวันสองวันนะเข้าบ่อที่สอง ผ่านมา20 กว่าวัน
น้ำ
เรามาดูโคก หนอง นา รอบสองกัน
น้ำเลยอ่ะ
น้ำใสเลย
เลยน่าเล่นมากเลย
สระอโนดาต
เย็นเย็นมาเล่นไหม
สระอโนดาตมาเล่นน้ำได้เลยเย็นๆมาเล่นเลย
เย็นมาเล่นไหม
ดีเนี่ยเอาผ้ามาเปลี่ยนตรงเนี้ยเดี๋ยวเย็นมาเล่นกัน สระอโนดาต สระน้ำอโนดาตนะฝั่งนู้นเริ่มเต็มแล้วครับฝั่งนู้นน่ะนั่นก็ไปฝายแมวอีกฝายหนึ่ง คลองน้ำ
ตรงนั้นมันไกลไปอ่ะสบายตรงนั้นไกลไป
ช่วงนี้ระดับต่างกันนิดเดียว ระดับน้ำตรงนี้ต่างกันนิดเดียว ฝายแมวนี้ก็ฝายเนี่ยฝายแมวที่สองที่สามเนี่ยต่างกันนิดเดียว ระดับต่างกันเนี่ยปลายน้ำตรงนี้ ชนท่อ PVC แล้ว ระดับต่างกันนิดเดียว
ตรงนี้มันขี้เขียวมันไม่
แต่ระดับนู้นสูงหน่อยยังสูงอยู่ระดับนู้น
อันนี้มันมีขี้ควายอยู่เหรอ
ระดับนู้นสูงอยู่ ฝั่งนี้น้ำจะออกเหลืองๆเพราะว่ามันเป็นสระเก่า
มีขี้ควายอยู่เหรอ
สระเก่ามันก็คงจะมีพวกจุลินทรีย์เก่าๆที่เหลืออยู่มันก็จะเดินกินอาหารแพลงก์ตอน จุลินทรีย์ขยายตัวทำให้เกิดสีเหลือง น้ำบาดาลทั้งหมดเลยนะครับนี่น้ำบาดาลทั้งหมดเลย เยอะมาก
ไปเดินตรงโคกไปดูวัวควายนู่นเลยค่ะ
เนี่ยน้ำบาดาลนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะบ่อใหญ่เป็นโค้งสวยงาม ต่อข้างหน้านู้น ฝั่งนี้ก็เป็น คลองน้ำแล้วจะได้หาไผ่อะไรมาปลูกแถวเนี้ย
นี่เป็นต้นอะไร
ต้นแต้ฝั่งนู้นต้นแต้ สระน้ำใหญ่ไหม
ใหญ่
เนี่ยสระน้ำเนี่ยใหญ่นะครับ ของเดิมเล็กๆนี่ระเบิดออกมาให้มันใหญ่ขึ้น น้ำออกเหลืองๆ
โอ้ได้ฟืนเยอะเลยนะอมรนะเนาะ
นี่กองฟืนตัดปรับปรุงพื้นที่ ฟืนใช้ไปอีกนานอีกหลายปี กว่าจะหมด <laughs> เป็นสระเดิมนะสระเดิมตรงนี้เป็นสระเดิมแล้วเกิดการขยายออกไปให้มันกว้างขึ้น
มองไม่เห็นหรอกว่า
โอเคก็ประมาณนี้ก่อนครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรสวยงามเลย ว่าไงยังมีอะไรสวยงามเลย แดงไปด้วยดินเลย เดือนมีนา ก็ยังแดงอยู่เลยน้ำเยอะแล้วน้ำบาดาลทั้งนั้นเลยเยอะ
ที่ไม่เป็นไรใครมาปลูกได้แล้ว
หลายเม็ด เดี๋ยวจะได้ถ้าลงน้ำได้นี่ถังน้ำผมสั่งใส่ถังน้ำแล้วก็จะ หาอะไรมาปลูกแล้วตอนนี้หาระบบถังน้ำอยู่ลงระบบน้ำอยู่ ก็โอเคก็ประมาณนี้ก่อนครับ